ตลอดปีที่ผ่านมาเราได้ต้อนรับอัจฉริยะจากทั่วประเทศผู้มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจและมอบรอยยิ้มให้คุณผู้ชม และสัปดาห์นี้เรารวบรวมโมเมนต์สุดประทับใจแห่งปี มาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้ง
ไปแล้วครับ
เฮ้ยโอ้ หยอดได้ไงวะ
กับโมเมนต์แรกโมเมนต์สุดฮาไปพบกับคุณยายสุดเก๋าที่มาพร้อมลีลาการขายซาลาเปาที่ไม่เหมือนใคร
สุดยอด
มาจากจังหวัดอุบลราชธานีอำเภอพิบูลมังสาหาร ที่เป็นแหล่งซาลาเปาที่เยอะที่สุดค่ะ
โอ้ยน่ากิน
พร้อม เริ่มครับ โอ้ตักไส้ไม่ง่ายครับ5 4 3 2 1วางครับ
เวลาค่ะ
อันนี้เต็ม10แม่เท่าไหร่ เต็ม10
เต็ม10 7ซะ
ครูเงาะ10ได้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ได้8ค่ะ
ได้8ครูเงาะได้กินแน่ๆแล้วครับ
อย่าว่าแม่นะคะ แม่ไม่ได้ลำเอียงค่ะแม่รักลูกทุกคน
จริงค่ะ
เต็ม10ได้
6 จุด
แม่ คือการให้คะแนนของแม่คืออะไรอ่ะ ให้คนดูตัดสินให้คนดูตัดสินสิฮะ
เอามา
เอาตรงๆแม่เขาเป็นคนตัดสิน
เอางี้คนดูไม่ต้องตัดสินซาลาเปาคนดูตัดสินแม่ดีกว่า
หนูอยากชิมไหม
อยากชิมฮะ
เดี๋ยวจะให้แม่เล่นเกมหนึ่งถ้าแม่ทำสำเร็จนุ้ยได้กิน แม่ต้องปั้นซาลาเปา3ลูกให้เร็วกว่าน้องควายนะครับเริ่มครับ
แม่เร็วแม่ แม่เร็ว
มาแล้ว
แม่ แล้วควายเดินเร็วมาก แม่เพิ่งได้ลูกเดียวเอง ไม่ทัน
ทันนุ้ยเชื่อแม่นุ้ยเชื่อแม่ทันสบายสบายนุ้ย
ไม่ทันแม่ไม่ทัน อีกลูกนึงแล้วแม่แล้ว
ทันนุ้ยทัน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  พอดี พอดี แม่ เนี่ยเราทำทันชัดๆเราทำเสร็จก่อนชัดๆแต่ว่านุ้ยก็หนีไปเลยแม่
แม่บอกว่าแม่ทำทัน
นุ้ยไม่เชื่อมั่นนี่แม่
ทันอะไรแม่ลูกแรกแม่ควายมาครึ่งทางแล้วอ่ะ
เอาถ้าใหม่ๆมันก็ไม่ใช่โบราณ
ไม่โบราณนะพอชิมแล้วอยากจะบอกแม่ว่า
แซ่บหลีค่ะขอบคุณมากค่ะ
พวกเรา3คน
ให้ผ่านค่ะ โอ้อนุโมทนา
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวผมให้ดูภาพผู้ร่วมรายการ ดูจากภาพนี้ประเมินอายุครับเท่าไหร่ครับ
18
18อ่ะพี่หอย
แต่หน่วยเป็นปีแสง 18 ปีแสง ผมว่าอายุนะ 90
90
นี่ว่า80 up 80 up
ทีมงานครับพี่ซุปขอดูบัตรประชาชนครับบวกลบกันดูครับ
เฮ้ย
เท่าไหร่อะครู
105เหรอ
ผู้ร่วมรายการของเราคุณยายสงวนอายุ 105 ปีครับ
คุณยายอยากได้ความฝันอะไรกลับไปคะ
อยากได้เงินซื้อข้าวแมวเลี้ยงแมวเยอะ45 ตัว
วันนี้เดี๋ยวจะมีความฝันให้คุณยายแต่ว่าต้องเล่นเกมกันก่อนได้ไหมครับ
ก็ฉันไม่เรียกร้องสุดแท้แต่คนจะช่วย เราจะรักมันมาก
ครับ
แล้วมันก็ไม่ไปไหน
ครับเขาก็รักยาย
ใช่
เขาก็รักยาย
นี่
ครับ
วันนี้มันก็มาแอวแอววันนี้
ขี้อ้อนขี้อ้อนขี้อ้อน
เรียกนุ้ยป่ะฮะ
ไม่ใช่ยาย
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ลงไปแอลแอลใกล้
ยายครับภาพมันจะยากขึ้นเห็นครึ่งเดียวนะเปิดภาพครับ
คุณยายทายเลยคุณยาย
อะไรครับเนี่ย
ยายขายบ้านละสอง
โอ้ยคุณยายทายก่อน
อยากรู้
ทายก่อนคุณยายทายก่อน
มีไส้ถั่วไส้หมู
คุณยายเดี๋ยวแพ้คุณยายทายหน่อย
พี่หอยครับ
ครับ
พี่รู้จักท่าหกสูงไหม
เฮ้ย สบาย
พี่บอล
สบายมากดีไหม
เอาบอลใส่ทางพี่
บอลเอาขานี่บอลใส่ทาง
มันยากตรงไหน ผมถามคำเดียวว่ามันยากตรงไหน
นี่ เลือดหัว
หน้าเด็กเลยหน้าเด็กเลย
อุ้ยตายเลือดไม่ไปเลี้ยงสมองซะแล้ว
พี่หอยครับ
ฮะ
ผมจะเอาพี่เป็นโจทย์
ได้
โอ้พี่เป็นโจทย์พี่หอย
ยากนะ
พี่เอาให้ได้สัก5 ทีเพราะว่าผมอยากท้าตา10 ที
ได้
พี่งานอุปกรณ์มาครับ
เดี๋ยวก่อน
ครับ
นี่คืออะไร
นี่
เดี๋ยวก่อน
ลองดู
มันขึ้นยังไงก่อน อุ้ย
พี่หอยต้อง พี่หอย
จะลงยังไงอะพี่
นั่นน่ะสิคุณซุปไม่คิดจะช่วยทำอะไรบ้างเลยเหรอ
ได้แล้ว จับด้วยจับด้วยนะ
สุดข้อพี่สุดข้อ
ไปสอง ไป สี่
ทำไมมันงงนานจังเลย
โอ้ยพอ
คุณซุป
พี่พอ
ข่าวร้าย ตะคริวกินตูด ตะคริวกินตูดขวาตูดขวาตูด
ขอบคุณพี่หอย
ความฮายังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ ไปต่อกับคุณลุงเรือจ้าง ที่พกความฮามาเต็มลำ
ไปได้หมดอะก่อเกตยาอะไรๆไปได้หมดขอให้เขามาเหมาอะ
ไปเชียงใหม่ได้ไหม
ไปได้หมดครับ
จากท่าน้ำนนท์ไปสิงคโปร์นี่จะคิดค่าใช้จ่ายยังไง
อ๋อมันแหมพี่ครับโอ้
อยากนั่งแบบดูบรรยากาศไปเรื่อยๆริม
ได้ครับ
ลงอ่าวไทยไปเรื่อยๆ
คิดสักกี่แสนดีฮะ
อ๋ออย่างพี่หอยอาจจะฟรีก็ได้
อย่านะคะเขาเอาจริงนะคะ
เอาจริงนะ น่ารักมากครับ
วันนี้เราจะท้าทายลุงเล็กในภารกิจที่เกี่ยวข้องกับความคุ้นชินครับ
ครับ
ผมท้าโจทย์นี้เลยครับ เมนูใดไม่ใช่เมนูของท่าน้ำนนท์เริ่มจากเมนูที่หนึ่งครับ คือขนมหวานที่ไหนก็มีครับ แต่นี่ใช่เมนูขนมหวาน
ท่าน้ำนนท์
ทำไมถึงคิดว่าเป็นท่าน้ำนนท์ครับ
ก็ผมเคยกินอยู่
ไงครับ นี่คือเมนูเฉลยนะครับ ผู้หญิงผู้ชายคนขาย
พี่เขาชื่ออ๋อย แต่ว่าตัวเขาผมไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร แต่ผมมากินบ่อย
ทีมงานครับ ขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งโทรไปที่เบอร์ที่ร้านนะครับ
คือเมื่อวานเนี่ยเขารู้จัก
สวัสดีครับ ร้านขนมหวานใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
สวัสดีครับ ป้า
จ้าว่าไงพี่
อ๋อผมรู้โถไม่รู้จักชื่อป้า
ถามเลยครับชื่อร้านอะไรครับ
หนูชื่อจิมแต่ว่าขนมหวานน่ะมันชื่อป้าเนื่องอะจ้ะขนมหวาน
อ๋อป้าเนื่อง แต่ผมไปบอกนี่ป้าอ๋อยอ่ะผมไปบอกป้าอ๋อยอ่ะแต่ก่อนป้าอ๋อยแกผมกินอยู่กับป้าอ๋อยอ่ะผมไม่รู้ชื่อพี่อ่ะผมไปกินทุกวันชื่ออะไรนะ
พี่จิ๋มจ้ะ
ป้าจิ๋มป้าจิ๋มอ๋อขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่จิ๋มมากนะครับ
โทรสดๆเลยเหรอ
สดเลย
โอ้โหผมไม่รู้จะยืนยันยังไงครับ
ถูกต้อง
ต้องตอบชื่อร้านครับ ชื่อร้านขนมหวาน
ครับ
ไม่ใช่
ป้าเนื่อง
เขาบอกแล้วพี่จิ๋มบอกมาแล้วชื่อร้าน
ป้าเนื่องครับ
ป้าเนื่องถูกต้องครับโอ้โห แม่
หนักแล้ว
นี่คือกุ้ยช่ายครับกุ้ยช่าย ร้านนี้ใช่ท่าน้ำนนท์ไหม
เจ็ดสี
เจ็ดสีเหรอทำไมถึงคิดว่าเป็นร้านเจ็ดสีครับ
ก็บุชัยเจ็ดสีครับ
เคยไปไหมครับ
เคยกินครับ
เคยกินเลยใช่ไหม
เดินผ่านตลอด
ชื่อร้าน
ไม่รู้ชื่อ
ลองเดาครับ ถ้าเราจะตอบว่าอะไรครับ ร้านอะไรครับลองพูดสักคำหนึ่งครับ
เจ็ดสี
ร้านเจ็ดสี1 2 3 4 5
เจ็ดสีเจ็ดสี
ผมนับได้6สีครับ
หายไปสีอ่ะ
ยังมีสีอ่ะ
อารมณ์ดีอารมณ์ดีด้วย
สี
ลุงคิดเองขำเองคือลุงแกนับอะครับแล้วแกบอกว่าไอ้สองสีเนี่ยไม่เหมือนกันแกก็เลยบอกว่านั่นไงก็เลยเป็นเจ็ดสีแล้วไงอุ้ยใช่เจ็ดสีท่าน้ำนนท์ถูกต้องครับ
ครับ
นี่ครับ นี่คืออะไรครับ ผมบังไว้ก่อน
บัวลอยไข่หวาน
บัวลอยไข่หวาน
ไม่ใช่
ทำไมถึงไม่ใช่
ก็มันไม่มีเลยอะ
ท่าน้ำนนท์
ครับมันอยู่ตลาดนู่นไม่มี
ท่าน้ำนนท์ไม่มีบัวลอยไข่หวาน
ไม่มีครับ
แน่ใจเหรอครับ
แน่ใจ
ลุงเล็ก มันจะเป็นไม่ได้ยังไงท่าน้ำนนท์อาหารเป็นร้อยๆเจ้า
อร่อยมาก
ไม่มีบัวลอยได้ไงอ่ะ
เพราะมันอยู่ตลาดไกล
ไกลเลยใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ท่าน้ำนนท์
ไม่ใช่ท่าน้ำนนท์
นี่คือบัวลอยนพเก้าลาดพร้าว101ไม่ใช่ครับ
เฮ้ยรู้จริงไหมเนี่ย
รู้จริง
พวกเรา3คนให้
ผ่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงเล็กครับลุงคืออีกหนึ่งสัญลักษณ์ของท่าน้ำนนท์และทาง King Power ดูแลซ่อมแซมเรือให้ลุงนะครับรวมวันนี้มอบให้ลุงเล็กจาก King Power 40,000 บาทจาก King Power ครับ
สวัสดีครับพี่นะครับ
ครับขอบคุณมากครับลุงเล็กครับขอบคุณที่มารายการนะครับ
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันเด็กปีนี้ซุปเปอร์จิ๋วจัดงานยิ่งใหญ่ครับพบกับโชว์สุดพิเศษจากพี่ๆ Super 100และเพื่อนๆ Super10 รวมถึงกิจกรรมและเกมต่างๆ มากมายนะครับภายใต้คอนเซปต์ของเราครับ Super Kidlympic เกมทักษะแห่งโลกอนาคตครับนี่คือเหรียญ Super Kidlympic ครับเกมทักษะแห่งโลกอนาคตเราเตรียมไว้แจกน้องๆนะครับวันละ 4,000 เหรียญนะครับ 11 และ 12 มกราคมนี้พบกันที่เซ็นทรัลเวิลด์ทุกกิจกรรมฟรีตลอดงานครับมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ